สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ if else ให้ถูกต้องเนาะ หลายคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วว่า if else มันใช้ยังไง แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักก็จะมาทำให้รู้จักกันวันนี้เลยฮะ if else if else ก็คือถ้าหรือไม่ คือถ้ากับหรือนั่นเองสมมติเรามีตัวแปร x ตัวแปร x เป็น 10 แล้วก็มีตัวแปร y เป็น 20 ถ้า x บวก y เท่ากับ 30 มันก็จะพิมพ์ประมาณนี้เนาะ ก็แล้วแต่เราจะตั้งเนาะ แต่ถ้าไม่เท่ากับ 30 พิมพ์ก็ประมาณนี้แล้วกัน มอไซค์ผ่านแล้ว <laughs> จะผ่านก็ผ่านนะ นั่นแหละ ซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตใช้ command bar แล้วกันเพื่อความรวดเร็วเนาะ ปึ๊บเห็นไหมครับ มันบวกกันมันได้ 30 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเลขมันเปลี่ยนแม้กระทั่งนิดเดียวมันก็นับ เช่นผมใส่จุด00001ปึ๊บเห็นไหมครับ มันเป็นโนเลยครับ ทศนิยมมันก็นับครับผม เพราะมันเป็นภาษาของคอมพิวเตอร์ ทศนิยมกี่หลังก็นับครับผม <laughs> และอีกอย่างเราไม่สามารถใช้คอมโบกันแบบนี้ได้ เห็นไหมครับว่า เราไม่สามารถใช้ else กับ if else ไว้ในอันเดียวกันได้นะครับ ถ้าเราจะใช้ if else ตัวนี้ก็จะต้องเป็น if else ด้วยนะครับผม แล้วเราก็จะเขียนว่า x บวก y ไม่เท่ากับ 30 เนาะ ใส่เทนด้วย นี่ ถ้าเราจะต้องใช้ if else ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ก็ต้องเป็น else if ดิทั้งหมดในนี้ก็ต้องเป็น else if นะครับผม เราไม่สามารถใช้ else กับ else if ไว้อันเดียวกันได้ ส่วนใครที่ไม่สามารถพิมพ์เคลื่อนหมายใครที่ไม่สามารถพิมพ์ตัวหนอนได้ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับผม Touch Keyboard ซึ่งทำให้เรานั้นสามารถพิมพ์เครื่องหมายตัวหนอนได้ แต่เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ เรากดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ ก็จะสามารถพิมพ์ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจใช้ก็เขียนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เติมคำว่า not มันก็จะหมายถึงว่า ถ้า x บวก y เท่ากับเท่ากับ 30 ถ้าเราใส่ not ตรงนี้มันก็จะถือว่าไม่เท่ากับอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่พิมพ์ตัวหนอนไม่ได้ ซึ่งเราสามารถใช้คอมโบกันได้ด้วย ถ้า x บวก y เท่ากับเท่ากับ 30 หรือ x บวก y มากกว่า 30 แบบนี้ก็ได้ ให้มันเป็นโอเคนะปึ๊บเห็นปะมันเป็นโอเคละใส่นี่เป็น 100 มันเท่ากับ 110 มันก็จะเป็นโอเค แต่ว่าทางเทคนิคแล้วเราสามารถทำแบบนี้ก็ได้ครับ โดยการใส่มากกว่าหรือเท่ากับ ถ้า x บวก y มันมากกว่าหรือเท่ากับ 30 ก็เหมือนคณิตที่คุณเคยเรียนนะครับ แต่ว่าเครื่องหมายจะต่างกันเนาะ เพราะว่าคีย์บอร์ดมันไม่มีสัญลักษณ์แบบไหนอะสัญลักษณ์มากกว่าหรือเท่ากับ เนี่ย ในคีย์บอร์ดเรามันไม่มี มันก็เลยต้องใส่แบบนี้แทน ซึ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็น 70 ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่า 30 9 7 9 9 9 9 9อ๋อ ผมไม่ได้กำหนดว่าถ้ามันไม่เท่ากับไอ้นี่ มันก็จะ นี่คือ ถ้ามันไม่เท่ากับมันก็จะจบไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เราไม่ได้กำหนดเนาะ ซึ่ง if else เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้กับตัวเลขอย่างเดียว เราใช้กับอย่างอื่นได้ เช่น อันนี้นะ if อะไร เกม server script service 7 script จากนั้น สมมติเรามี object หนึ่งเป็น object folder รถเดินผ่านอีกแล้วอ่ะเฮ้ย <laughs> เนี่ย รถเดินเฉยเลย รถวิ่งผ่านดิ เออ ถ้าเกม server script ก็คือตรงนี้ ถ้า โฟลเดอร์ก็คือตรงนี้ ถ้ามันเจอโฟลเดอร์ จากนั้นก็จะปริ้น เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ เห็นไหม มันสามารถเช็คได้ด้วยว่า ในเนี้ยมันมีโฟลเดอร์หรือเปล่า ถ้ามีก็จะปริ้น แต่ถ้าไม่มี ปริ้น หาไม่เจอเนาะ ปริ้นหาเจอใช่ปะ แต่เมื่อไหร่ ที่เราเปลี่ยนชื่อ เป็นตัว M ตัวเดียว ปึ๊บ ไม่ได้ <laughs> เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่เป็นน็อตไอ้นี่วะ นั่นแหละ ทำไม่ได้คือ สคริปต์มันพังเลยหรือวะเนี่ย เติมไม่เท่ากับ new อ่ะ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ ปุ๊บ error อยู่ดี สรุป error คือ error แต่ถ้าจะทำแบบนี้มัน เขานิยมใช้แบบนี้มากกว่าคือ wait for child หรือว่า find first child แบบเนี้ย เช่น ก็ wait for child find first child ไว้เถียงเนาะ เพราะว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา ซึ่งเราสามารถ เช็ค value ได้ด้วย อันนี้ เดี๋ยว ไม่ใช่สิ เพิ่มโฟลเดอร์ อันนี้ดู value มี value อะไรอีก พิมพ์ value แล้วกัน เรามี value 2อย่าง สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นชื่อตัวแปร ส่วนนี้คือเกม workspace คืออันนี้ folder คืออันนี้เนาะ If foo จุด true เท่ากับเท่ากับ true and value value คือตรงนี้เนาะ เท่ากับเท่ากับ1จากนั้น print true else print true กับ false เนาะ ปึ๊บเห็นปะ มันเป็น false false เพราะอะไร เพราะ ตรงเนี้ยก็ไม่ใช่ true ตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช่1ดังนั้นมันก็เป็น false หรือว่า อ่ะ ถ้าตรงนี้เป็น true แล้ว มันก็จะ false อยู่ดีเพราะถึงตรงนี้จะเป็น true แต่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่1มันก็เลยเป็น false อ่ะ ทีนี้เราใส่ครบทุกอย่างแล้วปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวอะไร ก็ไอ้นี่เป็น1นี่หว่า <laughs> ทำไมวะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็ true อ๋อ เราต้องใส่ value ด้วยนะครับ อ้าวทำไม value อ่ะ อันนี้เป็นชื่อว่า value ตรงนี้ก็ value อีกทีนึง <laughs> มันก็เลย value 2อันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่นะเห็นปะเป็น true ละ แต่ถ้าไอเนี่ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ10คือ ไอ ถ้าไอตรงเนี้ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10ก็ ถ้าไอนี่เป็น true แล้วไอนี่น้อยกว่าหรือเท่ากับ10เกิดเป็นปะ ก็จะเป็น true แต่เมื่อไหร่ที่มันมากกว่า10 false ทันที แต่ถ้าติดลบล่ะ ลบสัก10,000เนาะ <laughs> อ่ะ เอ๊ะ นี่ไง มันเป็น true เพราะว่ามันติดลบไง ไอ้ติดลบอ่ะมันน้อยกว่า10อยู่แล้ว หรือ เราจะ and เข้าไปอีก ปึ๊บและ มากกว่า0 ทีนี้มันจะเป็น false แล้ว เพราะไอเนี้ยมันต่ำกว่า0แล้วคือมันติดลบแล้ว0ได้ไหม0ก็ไม่ได้ เพราะมันต้องกำหนดว่ามากกว่า0มากกว่า0ก็หมายความว่า เราใส่ 0.1 ได้ยังไงล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ 0.5 มันนับ แต่ถ้า 0.1 0.1 ก็นับ เอ้า อะไร อะไรเนี่ย <laughs> แต่เอาเป็นว่ามันได้แล้วกัน นอกจากนี้เรายังใช้ not หรือว่าใช้หรือก็ได้ และการที่เราจะใช้ if เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมี else เสมอไป เพราะเราใช้หรือก็ได้ โทษครับ ใช้หรือไม่ได้ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ การใช้ if else เนาะ ก็นะ ถ้าอยากให้สอนใช้อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ บาย